สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอ่อมาส่องข้อมูลพืชพันธุ์ลูกผสมตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ชื่อทองเอก
ค่ะ หรือรหัส ซี เอส อี ปี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สาม
ใช่ครับ เรามีเอกสารข้อมูลคุณสมบัติเอ่อแบบว่าละเอียดพอสมควรเลย เป้าหมายวันนี้ก็คือมาแกะดูกันครับว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง
ค่ะ ตั้งแต่หน้าตาเลยเนอะ ไปจนถึงผลผลิต ความทนโรคอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ เริ่มจากที่มาที่ไปก่อนนะคะ ทองเอกหรือ ซี เอส อี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สาม เนี่ย คือเป็นลูกผสมเปิดค่ะ
ลูกผสมเปิด
ใช่ค่ะ เกิดจากการผสมข้ามระหว่างพันธุ์ เอช สี่สิบเจ็ด กับ สี่สี่เก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรหัสเขา
อ๋อ ครับครับ ทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตา ลักษณะโดยรวมมันโตยังไงครับ
เอ่อ เอกสารบอกว่าเป็นทรงแผ่ค่ะ คือกอเขาจะตรงๆก่อน แล้วค่อยแผ่ออกด้านข้าง
อืม แล้วลำต้นล่ะครับ เห็นว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่
ใช่ค่ะ ลำต้นนี่เอ่อปล้องจะเป็นสีเขียว ผิวลำต้นก็เขียวสดเลยนะคะ แล้วก็มีเหมือน
มีไข่ขาวๆเคลือบ
ใช่ค่ะ มีไข่สีขาวเคลือบอยู่ อันนี้น่าสนใจนะคะ มันอาจจะช่วยเรื่อง
ทนแล้ง ลดการคายน้ำ หรือพวกแมลงหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ การมีไข่เคลือบนี่ช่วยได้เยอะ ส่วนอื่นๆ อย่างรอยกาบใบก็จะเรียบๆนะคะ อาจจะมีรอยแตกตามขวางบ้างนิดหน่อย
ครับ ไม่ใช่จุดเด่นมากนัก
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าจะสำคัญกว่าคือเรื่องใบค่ะ ใบสีเขียว หนาปานกลาง
ยาวประมาณไหนครับ
ยาวก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ กว้างพอสมควรเลย คือเกิน หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร
อืม แล้วที่เขาเน้นคือไม่หักกลางใบ อันนี้ดียังไงครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ไม่ค่อยหักกลางใบก็น่าจะดีตอนเราจัดการในไร่อะค่ะ หรือว่าลดความเสียหายลมพัดแรงๆก่อนเก็บเกี่ยว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วพวกส่วนเล็กๆ อย่างตาอ้อยล่ะครับ เห็นลงรายละเอียดไว้เหมือนกัน
ค่ะ เรื่องตาเนี่ยเอกสารบอกว่ารูปไข่ ปลายแหลมๆหน่อย ฐานจะมนๆค่ะ แล้วก็ค่อนข้างนูน
ครับ ลักษณะเหมือนอุบอวบเขาขุ่น
ใช่ค่ะ อวบขาวขุ่น เรียงชิดกันเลย ฐานตาจะกว้างกว่าปลาย แล้วยอดตานี่ชูตั้งเลยค่ะ เขาบอกว่าลักษณะเนี้ยบ่งบอกว่าให้เส้นใยดี
ๆ เส้นใยดีนี่คือหมายถึงคุณภาพหรือปริมาณครับ
น่าจะเน้นคุณภาพนะคะ คือเส้นใยที่แข็งแรงค่ะ แล้วเอกสารก็ยังบอกอีกว่าฐานตามันจะเรนเป็นรากได้ดีด้วย
อืม อันนี้ก็ส่งผลดีต่อการแตกกอความแข็งแรงโดยรวมสิครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ไปสอดคล้องกับเรื่องหน่อพอดีเลย คือเขาแตกหน่อได้เยอะมากค่ะ
โห แตกหน่อเยอะ
ค่ะ หน่อที่โดนแสงก็จะเป็นสีเขียวปนม่วง ส่วนหน่อในดินจะเป็นสีขาวปนม่วงอ่อนๆ การแตกหน่อเยอะเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสัญญาณที่ดีมาก
ครับ สัญญาณเรื่องผลผลิตจำนวนลำต่อไร่
ๆ ใช่ค่ะ ก็คือผลผลิตนั่นเอง
โอ้ ฟังดูดีเลยนะครับเนี่ย แสดงว่ามีแววให้ผลผลิตสูงจริง ๆ จากลักษณะภายนอกที่ดูมา ทีนี้มาดูเรื่องการปลูกการเติบโตจริง ๆ บ้าง อายุเก็บเกี่ยวประมาณ สิบสอง เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ หนึ่ง ปีพอดีพอดีเลย ดินที่เหมาะสมนี่เขาแนะนำเป็นดินร่วนปนทราย หรือไม่ก็ดินร่วนทรายค่ะ
ก็เป็นดินที่เจอกันบ่อยๆในพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อดีอีกอย่างที่ระบุไว้ชัดเลยคือ ไม่ค่อยหักล้มค่ะ
อ้อ อันนี้สำคัญเลย ไม่หักล้มง่าย เกษตรกรน่าจะชอบ ลดความเสียหายไปได้เยอะ
ใช่ค่ะ ลดความสูญเสียแล้วก็อาจจะเก็บเกี่ยวง่ายขึ้นด้วย โดยเฉพาะถ้าใช้เครื่องจักร
ครับ ครับ แล้วเรื่องโรคภัยความทนทานเป็นยังไงบ้างครับ มีข้อมูลไหม
มีค่ะ เอกสารบอกว่ามีความต้านทานปานกลางนะคะ กับโรคเหี่ยวเน่าแดง
อืม โรคเขียวเน่าแดงนี่ก็ตัวสำคัญเลยนะครับ สร้างความเสียหายได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การที่มันต้านทานระดับปานกลางก็ถือว่าเอ่อช่วยลดความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งค่ะ ไม่ถึงกับต้านทานสมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีกว่าพันธุ์ที่อ่อนแอมาก ๆ
โอเคครับ ก็ยังพอรับมือได้ สรุปคือลักษณะภายนอกก็ดี ลำต้น ใบ การแตกหน่อเยอะ ดินก็ไม่เลือกมาก ไม่หักล้มง่าย แถมพอทนโรคได้บ้าง ทีนี้เรื่องสำคัญที่สุดเลย ผลผลิตกับคุณภาพเป็นไงครับ
ค่ะ มาถึงไฮไลท์เลยนะคะ ผลผลิตนี่ถือว่าสูงเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ตันต่อไร่
สิบแปดถึงยี่สิบ ตัน
ค่ะ ถ้าคิดเป็นจำนวนลำก็ราวๆเอ่อเก้าพันห้าร้อยถึงหมื่น ลำต่อไร่ค่ะ
โห สอดคล้องกับที่บอกว่าแตกหน่อเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนความหวานวัดเป็นค่า ซี ซี เอส นะคะ อยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ ค่ะ
ซี ซี เอส สิบสามถึงสิบสี่ มีถือว่าดีไหมครับ แล้ว ซี ซี เอส นี่มันคือค่าอะไรนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ ซี ซี เอส หรือ Commercial Cane Sugar เนี่ย มันเป็นค่าที่เขาใช้ประเมินว่าเอ่ออ้อยที่เราส่งโรงงานเนี่ย มันจะหีบออกมาได้น้ำตาลเชิงพาณิชย์จริง ๆ ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งค่า สิบสามถึงสิบสี่ นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่านอกจากจะได้อ้อยเยอะเป็นตันๆแล้ว คุณภาพน้ำตาลก็ยังดีด้วย
ใช่ค่ะ คือได้ทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพเลย
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วเจ้าทองเอกหรือ ซี เอส อี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สาม เนี่ย จุดเด่นจริง ๆ ก็คือ ผลผลิตต่อไร่สูงมาก ทั้งจำนวนตัน ทั้งจำนวนลำเลย
ค่ะ สูงปรี๊ดเลย
แล้วความหวานก็ดีด้วย ลักษณะที่จำง่ายๆ ก็ลำต้นเขียวสด มีไขขาวเคลือบ ไม่ค่อยล้ม
ค่ะ เหมาะกับดินร่วนปนทราย แล้วก็ทนโรคเขียวเน่าแดงได้ระดับปานกลาง
ใช่ครับ ถือเป็นโปรไฟล์ที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลย ทั้งปริมาณคุณภาพความทนทาน ค่อนข้างสมดุลนะครับ
ใช่ค่ะ ดูครบเครื่องดีค่ะ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ด้วยคุณสมบัติเด่นเรื่องผลผลิตที่สูงมากขนาดนี้ กับคุณภาพน้ำตาลที่ดี แล้วก็มีเรื่องเส้นใยดีอีก ไม่รู้ว่าพันธุ์ทองเอกเนี่ยจะไปได้ดีที่สุดในอุตสาหกรรมแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
หรือถ้าเทียบกับพันธุ์อื่น ๆ ที่นิยมปลูกกันตอนนี้ มันมีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันชัด ๆ ตรงไหนบ้าง อันนี้คงเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้อาลองไปหาข้อมูลหรือติดตามกันต่อไปนะครับ